สวัสดีครับ ผมชื่อวีรวิทย์กวีวงศ์สกุลนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Fluid Engineering System โดยแรกเริ่มที่เราก่อตั้งขึ้นมานี่เนี่ยฮะ ทำธุรกิจ เล็กๆเกี่ยวกับทางด้านเรื่อง เครื่องสูบน้ำประเภทต่างๆ ตั้งแต่ เครื่องสูบน้ำบาดาล เครื่องสูบน้ำหอยโข่งเครื่องสูบน้ำ บอยเลอร์แล้วก็เครื่องสูบน้ำที่ใช้ใน วงการอุตสาหกรรมต่างๆนะฮะ ดังนั้นในส่วนที่ทางบริษัทต้องการที่จะ ขยายงานและก็รับบุคลากร เพิ่มเติม ตำแหน่งแรกคือตำแหน่ง ทางด้าน Technical Supervisor ตำแหน่งต่อไปก็จะได้แก่ตำแหน่ง เซลล์ เอ็นจิเนียร์ ซึ่ง handle ตัวสินค้าทางด้านเรื่องเครื่องสูบโดยตรงนะฮะพื้นฐานจบทางด้านตั้งแต่วุฒิปวส ปริญญาตรีขึ้นไป สำหรับ สาขาเครื่องกล ไฟฟ้าหรือสาขาที่เกี่ยวข้อง กับตัวเครื่องสูบโดยตรงนะฮะ ตำแหน่งต่อไปก็ได้แก่ตำแหน่ง ทางด้าน พนักงานการตลาด ซึ่ง เราจะต้องการพนักงานการตลาดค่อนข้าง หลายอัตรา เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าเราต้องการที่จะขยายตลาดไปสู่ฐานตลาดของทางด้านเรื่องงาน ร้านค้า และก็งานผู้รับเหมา โดยส่วนใหญ่ ตำแหน่งต่อไปคือตำแหน่งทางด้าน Application Engineer ตำแหน่งนี้เราต้องการคนที่คุ้นเคยกับระบบเครื่องสูบน้ำเพื่อที่จะ เป็นตัวช่วยและก็ support ให้กับทีมขาย หลายๆทีม ตำแหน่งต่อไป จะเป็น ช่างซ่อมและประกอบเครื่องสูบน้ำ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายที่เรากำลังมองหาอยู่ก็คือตำแหน่งของ พนักงานส่งเอกสารนะฮะ ซึ่งตำแหน่งนี้ก็จะ มีวุฒิตั้งแต่ม.6 ขึ้นไป แล้วก็เคยทำงานทางด้านเรื่องงานส่งเอกสารมี มอเตอร์ไซค์เป็น ยานพาหนะของตนเองอยู่แล้ว พนักงานคนไหนที่สนใจที่จะมาร่วมทำงานกับบริษัทนะครับ รบกวนให้โทรเข้ามา ที่เบอร์ 02 นะครับ 138 3701 ถึง 6 นะครับ ติดต่อ กับคุณนัทนะฮะเพื่อที่จะขอสมัครงานได้ หรือจะส่งอีเมลเข้ามาให้ก็ได้นะครับ โดยอีเมล address จะเป็น vk@fluidengineeringsystem.com นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ